ช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรีเดินสายพบนักลงทุนต่างชาติ และบริษัทขนาดใหญ่หลายแห่งเลยนะครับ เพื่อเชิญชวนให้เข้ามาลงทุนในประเทศไทย ซึ่งทุกคนในวงการยืนยันกับเรานะครับว่า เงื่อนไขหลักที่นักลงทุนถามก็คือ ประเทศไทยเรามีไฟฟ้าพลังงานสะอาดหรือไม่ทำไมไฟฟ้าพลังงานสะอาดถึงมีความสำคัญต่อภาคธุรกิจ ทุกวันนี้การผลิตไฟฟ้าพลังงานสะอาดของไทยอยู่ในระดับไหน เราพร้อมไหมที่จะเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงด้านพลังงานครั้งสำคัญของโลก ต้องย้อนไปว่าวิกฤตการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เพิ่มความรุนแรงขึ้น ส่งผลให้นานาชาติมีการพูดถึงเป้าหมาย และระยะเวลาที่แต่ละประเทศต้องร่วมมือกันเพื่อควบคุมอุณหภูมิโลกไม่ให้มันสูงเกิน 1.5 องศาเซลเซียสนะครับ
Let's get to work.
เป้าหมายที่ท้าทายอย่างมากคือการเปลี่ยนด้านพลังงานจากการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลไปสู่การใช้แหล่งเชื้อเพลิงคาร์บอนต่ำเวลานี้ภาคอุตสาหกรรมหรือว่าภาคธุรกิจตัวแปรสำคัญที่มีส่วนปล่อยก๊าซเรือนกระจกจึงต้องปรับตัวครั้งใหญ่ครับเพื่อให้ยืนอยู่บนเวทีการค้าโลกได้ วันที่ 1 ตุลาคมปี 2023 ที่ผ่านมาครับอุตสาหกรรมส่งออกทั่วโลกต้องสะเทือนครับหลังสหภาพยุโรปหรือว่า EU บังคับใช้มาตรการปรับราคาคาร์บอนก่อนข้ามพรมแดนหรือที่เรียกสั้นๆในวงการว่า CBAM ในระยะแรกทำให้สินค้านำเข้าของผู้ส่งออกจากประเทศที่ไม่ใช่สมาชิก EU ใน 6 อุตสาหกรรมเป้าหมายก็คือซีเมนต์บริการไฟฟ้าปุ๋ยเหล็กและเหล็กกล้าอลูมิเนียมครอบคลุมไฮโดรเจนรวมถึงอุตสาหกรรมปลายน้ำที่ใช้วัตถุดิบจากสินค้า 6 อุตสาหกรรมนี้จะต้องมีการรายงานปริมาณการปล่อยคาร์บอนถ้าหากมีการปล่อยคาร์บอนสูงกว่าที่กำหนดไว้ก็จะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมคาร์บอนหรือว่า CBAM Certificate โดยจะเริ่มเก็บค่าธรรมเนียมอย่างจริงจังในปี 2026 นี้ครับ EU ถือเป็นคู่ค้าอันดับที่ 4 ของไทยเลยนะครับ โดยข้อมูลจากกระทรวงพาณิชย์ระบุว่าปี 2022 การค้าระหว่างไทยกับ EU มีมูลค่ากว่า 41,038 ล้านดอลลาร์ และการส่งออกสินค้าในกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายหลักของ CBAM คิดเป็นสัดส่วน 1.5% ของมูลค่าการส่งออกทั้งหมดของไทยไปยัง EU ครับทำนองเดียวกันครับกฎหมาย US Clean Competition Act หรือว่าอาจเรียกว่าเป็น US CBAM ที่มีแนวโน้มว่าจะเริ่มบังคับใช้ในปี 2024 ก็กำหนดไว้เช่นเดียวกันครับว่าหากสินค้าใดในอุตสาหกรรมเป้าหมายเช่นเชื้อเพลิงฟอสซิลผลิตภัณฑ์จากการกลั่นปิโตรเลียมปุ๋ยซีเมนต์เหล็กอลูมิเนียมกระจกกระดาษปล่อยคาร์บอนเกินกว่ามาตรฐานที่กำหนดก็จะต้องเสียภาษีคาร์บอนประมาณ55 ดอลลาร์สหรัฐต่อตันคาร์บอนคาดนะครับว่าไทยจะได้รับผลกระทบจากมาตรการ US CBAM มากกว่า CBAM ของ EU ครับเพราะว่าสหรัฐเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของไทยและกลุ่มสินค้าเป้าหมายในมาตรการ US CBAM ก็มีมูลค่าส่งออกรวมถึง 839 ล้านดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นสัดส่วนถึง 6% ของมูลค่าการส่งออกทั้งหมดของไทยไปยังสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้มีข่าวนะครับว่าหลายประเทศเริ่มพิจารณาจะใช้มาตรการที่คล้ายคลึงกับ CBAM เช่นกัน ดังนั้นผู้ผลิตหรือว่าผู้ส่งออกไปยังภูมิภาคอื่น จึงต้องเตรียมปรับตัวให้เข้ากับกติกาการค้าใหม่อย่างเลี่ยงไม่ได้ครับ ที่สำคัญบริษัทในกลุ่มที่เรียกว่า RE100 หรือว่ากลุ่มบริษัทที่มุ่งจะเปลี่ยนไปใช้พลังงานสะอาดให้ได้ 100% ยกตัวอย่างก็ดังทั้งนั้นครับ เช่น Seagate Western Digital และ Delta Thailand บริษัทเหล่านี้ตั้งเป้าหมายบรรลุ carbon neutrality ในปี 2030 เร็วกว่าเป้าหมายของไทยที่กำหนดไว้ในปี 2050 ถึง 20 ปีครับ นั่นหมายความว่าถ้าหากไทยไม่สามารถจัดสรรไฟฟ้าพลังงานสะอาดให้กับบริษัทเหล่านี้ได้ ความสนใจจะลงทุนผลิตสินค้าเพิ่มเติมในไทยก็อาจจะลดลง และแน่นอนว่านักลงทุนต่างชาติก็คงลังเลที่จะเข้ามาตั้งฐานการผลิตในไทยเช่นกัน จริงๆ ภาครัฐตระหนักถึงเงื่อนไขนี้ดีครับ ล่าสุดจึงเตรียมเดินหน้าผลิตไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดอย่างจริงจัง ด้วยการปรับแผนกำลังการผลิตไฟฟ้าของประเทศ หรือที่เรียกว่าแผน PDP ให้กำลังการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดเพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า 50% ภายในปี 2040 ขณะเดียวกันคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพ.มีกลไก Utility Green Tariff ที่ช่วยให้ภาคอุตสาหกรรมใช้พลังงานสะอาดแบบมีใบรับรอง Renewable Energy Certificate หรือเรียกกันย่อๆว่า REC ที่สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ว่าแหล่งผลิตไฟฟ้ามาจากไหน พร้อมทั้งนำไปใช้ยืนยันต่อประเทศปลายทางได้ว่าผู้ผลิตปฏิบัติตามเงื่อนไข CBAM หรือว่าข้อกีดกันทางการค้าอื่นๆ ที่เกี่ยวกับเป้าหมายลดก๊าซเรือนกระจก โดยขณะนี้การดำเนินงานอยู่ระหว่างรับฟังความคิดเห็นเรื่องอัตราค่าไฟฟ้า Utility Green Tariff ที่กำหนดขึ้นครับ ฟังดูเป็นการเดินหน้าเรื่องไฟฟ้าพลังงานสะอาดที่ดีเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเรามาดูคำมั่นสัญญาที่ไทยให้ไว้กับประชาคมโลกว่าจะบรรลุเป้าหมาย carbon neutrality ภายในปี 2050 การเพิ่มสัดส่วนพลังงานไฟฟ้าสะอาด 50% ถือว่าไม่เพียงพอครับ และถ้าไล่เรียงดูนโยบายด้านพลังงานไฟฟ้าจะพบครับว่าบางนโยบายก็ยังขัดแย้งกับการเพิ่มพลังงานสะอาด ดร.อารีพร อัศวินพงษ์พันธ์ นักวิชาการจากสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือว่า TDRI ผู้เขียนงานวิจัยการปฏิรูปภาคไฟฟ้าให้เป็นเสรีหนทางนำประเทศไปสู่ไฟฟ้าที่สะอาดราคาถูกและเป็นธรรมให้สัมภาษณ์กับรายการ Key Message เพิ่มเติมนะครับว่าแม้ภาครัฐจะมีนโยบายออกมามากมายเพื่อช่วยให้ด้านไฟฟ้าร่วมบรรลุเป้าหมาย carbon neutrality ทั้งการสนับสนุนโครงการ solar rooftop ในภาคครัวเรือนการลดและเลิกใช้ถ่านหินในการผลิตไฟฟ้าหรือการกำหนดว่าสำหรับโรงไฟฟ้าใหม่ต้องมีกำลังการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดอย่างต่ำ 50% แต่ก็ยังมีหลายนโยบายที่สวนทางกับเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ครับ ตัวอย่างที่สวนทางคือภาครัฐอนุมัติให้มีการสร้างโรงไฟฟ้าก๊าซเพิ่ม ซึ่งส่งผลให้ประเทศไทยยังคงต้องพึ่งพาก๊าซเป็นเชื้อเพลิงหลักในการผลิตไฟฟ้าต่อไปอีกครับประมาณ 20 ปี ตามอายุเฉลี่ยของโรงก๊าซและไม่เพียงแค่อาจทำให้สัดส่วนไฟฟ้าพลังงานสะอาดไม่เป็นไปตามเป้าหมายนะครับ มันยังอาจส่งผลกระทบต่อความเสี่ยงด้านความมั่นคงในระบบพลังงานด้วย เพราะว่าประเทศต้องพึ่งพิงการนำเข้าก๊าซในการผลิตไฟฟ้าในปริมาณที่ค่อนข้างสูง อีกทั้งยังมีเรื่องของการพับนโยบาย Net Metering หรือระบบหักลบหน่วยไฟฟ้าที่ผลิตได้จาก solar rooftop ที่ภาคครัวเรือนติดตั้งครับ โดยให้เหตุผลว่าไม่สามารถนำ Net Metering มาใช้ได้ เพราะว่าระบบการจัดเก็บภาษียังไม่เอื้ออำนวย อธิบายแบบนี้ครับ ทุกวันนี้เนี่ยเรามีระบบที่เรียกว่า Net Billing คือราคาต่อหน่วยที่รัฐรับซื้อจากประชาชน มันจะถูกกว่าราคาที่เราซื้อไฟจากรัฐ ขณะที่ระบบที่เรียกว่า Net Metering เนี่ยราคาที่ซื้อมากับราคาที่ขายไปของไฟฟ้าจะเท่ากัน แน่นอนครับ ถ้าบ้านไหนใช้ solar rooftop และอยู่ในระบบ Net Metering การจ่ายค่าไฟฟ้าสุทธิต่อหน่วยจะถูกกว่าระบบ Net Billing ครับ นี่จึงถือเป็นแรงจูงใจทางการเงินที่สำคัญมากในการทำให้ภาคครัวเรือนอย่างพวกเราหันมาติดตั้ง solar rooftop มากขึ้น เพราะทางภาครัฐก็มีการตั้งเป้าหมายครับว่าจะทำให้การผลิตไฟฟ้าจาก solar rooftop อยู่ที่ 3,000 เมกะวัตต์ต่อปีภายในปี 2025 แต่ว่าข้อมูลในปี 2020 พบว่ายังอยู่เพียงแค่ 350 เมกะวัตต์ต่อปีเท่านั้นเองครับ นอกจากจะต้องแก้ปัญหานโยบายที่มันไม่สอดคล้องกันแบบนี้ ดร.อารีพรมองครับว่าการที่ไทยจะบรรลุเป้าหมาย carbon neutrality ได้นั้น การผลิตไฟฟ้าต้องมีสัดส่วนไฟฟ้าพลังงานสะอาดถึง 74% ของเชื้อเพลิงทั้งหมดเลยครับในการผลิตไฟฟ้าภายในปี 2050 และปัจจัยหลักที่จะช่วยได้มากก็คือไทยจำเป็นต้องเปิดไฟฟ้าเสรี ก่อนจะไปรู้จักว่าการเปิดไฟฟ้าเสรีคืออะไรนะครับ ต้องอธิบายก่อนครับว่าระบบไฟฟ้าปัจจุบันของไทยนั้นเรียกว่าระบบ Enhanced Single Buyer หรือว่า ESB จำคำนี้ไว้นะครับ ESB ก็คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.เป็นผู้รับซื้อไฟฟ้าแต่เพียงผู้เดียวเลยครับผู้ผลิตไฟฟ้าเอกชนไม่สามารถขายไฟฟ้าให้กับผู้ใช้ไฟฟ้าได้โดยตรง ยกเว้นว่าจะเป็นโรงไฟฟ้าเอกชนขนาดเล็กที่สามารถขายให้นิคมอุตสาหกรรมได้เลย แต่ว่าในกระบวนการปกติเมื่อกฟผ.รับซื้อไฟฟ้ามาแล้ว จะส่งกระแสไฟฟ้าให้กับฝ่ายจำหน่าย ซึ่งก็คือการไฟฟ้านครหลวง และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เพื่อให้หน่วยงานเหล่านี้ครับมาจำหน่ายไฟให้กับประชาชนอีกทีหนึ่งเรียกได้ว่าตลอดสายพานก็ต้องผ่านภาครัฐทั้งหมด ข้อดีของระบบนี้ก็มีครับไฟฟ้าไทยเรามีความมั่นคง มีเสถียรภาพสูงครับไม่ติดติดดับดับเปิดปุ๊บก็ติดปั๊บแต่ว่าระบบที่เรียกว่า ESB ที่ไทยใช้มาอย่างยาวนานถูกตั้งคำถามดังขึ้นเรื่อยๆนะครับว่ามันยังเหมาะสมอยู่หรือไม่ ถ้าเมื่อพิจารณาความสมดุลด้านพลังงาน 3 ด้านครับคือความมั่นคง มั่งคั่ง และความยั่งยืน ความมั่นคงในที่นี้เนี่ยหมายถึงความมั่นคงด้านพลังงานครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการไฟฟ้า เราเปิดสวิตช์ไฟ ไฟก็ต้องติด ส่วนความมั่งคั่งก็คือเรื่องราคาค่าไฟ และความยั่งยืนก็คือไฟฟ้าที่มาจากพลังงานสะอาด ถ้าดูตามรายงานการประเมินดัชนีชี้วัดความสมดุลด้านพลังงานของประเทศไทย ของสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานพบนะครับว่า ประเทศไทยเรามีแนวโน้มความสมดุลด้านพลังงานลดลงอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะด้านราคาค่าไฟ และมูลค่าการนำเข้าเชื้อเพลิงในการใช้การผลิตไฟฟ้าที่ค่อนข้างสูง อีกทั้งยังมีประเด็นการดำเนินงานของรัฐที่มีข้อผิดพลาดหลายจุด จนส่งผลให้ราคาค่าไฟแพง ไม่ว่าจะกรณีที่ภาครัฐคาดการณ์ความต้องการการใช้ไฟฟ้าสูงเกินจริงทำให้มีการอนุมัติให้สร้างโรงไฟฟ้าเพิ่ม แต่เมื่อความต้องการการใช้ไฟฟ้าไม่ได้สูงตามที่คาดการไว้ ปริมาณไฟฟ้าสำรองจึงอยู่ในระดับที่สูงเกินครับ ปัญหาที่เกิดตามมาก็คือ มีโรงไฟฟ้าที่ไม่ได้เดินเครื่องเป็นจำนวนมาก แต่ว่าสัญญาที่ภาครัฐทำไว้กับโรงไฟฟ้าเอกชน ที่เรียกว่า PPA มีการระบุครับว่ารัฐต้องจ่ายค่าความพร้อมจ่าย หรือว่า availability payment ให้โรงไฟฟ้าเอกชน ไม่ว่าจะมีการเดินเครื่องผลิตไฟฟ้าหรือไม่ก็ตาม หรือว่ากรณีการกำหนดราคาต้นทุนเชื้อเพลิง การผลิตไฟฟ้า เราได้ใช้ก๊าซคุณภาพต่ำแต่ในราคาแพงครับ ขณะที่การผลิตอุตสาหกรรมปิโตรเคมีเนี่ยได้ใช้ก๊าซจากอ่าวไทย ซึ่งเป็นก๊าซที่คุณภาพดีแต่ว่าราคาถูก ทั้งหมดนี้ส่วนต่างทั้งหมดถูกคำนวณลงไปในบิลค่าไฟของเรานะครับ หากดูห่วงโซ่อุปทานการผลิตไฟฟ้าในปัจจุบัน ส่วนที่เป็นอุปสรรคมากที่สุดต่อการเพิ่มสัดส่วนพลังงานไฟฟ้าสะอาด ก็คือการจัดส่งครับ ตอนนี้การจัดส่งไฟฟ้าของเราผูกขาดโดยการไฟฟ้า ดังนั้นภาครัฐควรเร่งเปิดให้เอกชนสามารถเชื่อมต่อระบบสายส่งไฟฟ้าโดยเร็วที่สุด และมีการคิดค่าบริการอย่างเป็นธรรม เพราะว่าผู้ผลิตไฟฟ้าเอกชนขนาดเล็ก มีความต้องการผลิตไฟฟ้าพลังงานสะอาด เพื่อป้อนให้กับนิคมอุตสาหกรรมที่เป็นลูกค้าของตัวเองอยู่แล้วครับ แต่ว่าด้วยข้อจำกัดในการสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานสะอาด ที่จะต้องตั้งอยู่ในทำเลที่เหมาะสม เมื่อไม่สามารถเชื่อมต่อระบบสายส่งไฟฟ้าได้ มันจึงยากต่อการจัดส่งไฟฟ้าพลังงานสะอาดไปยังนิคมอุตสาหกรรมที่อาจจะอยู่ห่างไกลจากโรงไฟฟ้า ดังนั้นถ้าภาครัฐเปิดสิทธิให้เอกชนเชื่อมต่อระบบสายส่งเมื่อไหร่ ก็เปรียบเหมือนการปลดล็อกข้อจำกัดเหล่านี้ ซึ่งที่ผ่านมาคณะกรรมการกิจการพลังงานได้ออกร่างหลักเกณฑ์เชื่อมต่อระบบสายส่ง โดยมีการคิดค่าบริการตั้งแต่ต้นปี 2022 แต่ว่าจนถึงปัจจุบันนี้ครับก็ยังไม่มีนโยบายที่ชัดเจนมากนัก แต่ถ้าภาครัฐเลือกเปิดแค่ระบบสายส่งอย่างเดียว ไม่เปิดระบบไฟฟ้าเสรี การเพิ่มสัดส่วนไฟฟ้าพลังงานสะอาดให้มากพอที่จะบรรลุเป้าหมาย carbon neutrality ก็อาจไม่สามารถเกิดขึ้นได้ครับ เพราะการเพิ่มสัดส่วนไฟฟ้าพลังงานสะอาดให้ได้ตัวเลขสูงขนาดนั้นจำเป็นต้องพึ่งพาผู้ผลิตไฟฟ้าเอกชนให้เข้ามามีส่วนร่วมจำนวนมาก ถ้าถามว่าระบบไฟฟ้าเสรีที่ว่านี้มันคืออะไร ระบบไฟฟ้าเสรีมีความตรงข้ามกันกับระบบที่เรียกว่า ESB นะครับ เนื่องจากมีผู้ผลิตไฟฟ้าหลายราย ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคครัวเรือน ผู้ผลิตเหล่านี้จะแข่งขันประมูลขายส่งไฟฟ้าผ่านตลาดกลาง ที่เรียกกันว่า Wholesale ถัดจากนั้นจึงเป็นการขายปลีกไฟฟ้าให้กับผู้บริโภค โดยฝั่งผู้บริโภคสามารถเลือกซื้อไฟฟ้าจากผู้ค้าปลีกไฟฟ้ารายใดก็ได้ครับ ผ่าน trading platform ของตลาดกลาง หรือว่าจะไม่ผ่านตลาดกลางก็ได้นะครับ ในด้านความพร้อมที่จะเปลี่ยนไปสู่ระบบไฟฟ้าเสรีของไทย ดร.อารีพรบอกว่าห่วงโซ่อุปทานไฟของไทยเนี่ยในปัจจุบันถือว่าไทยพร้อมมากแล้วครับ ฝั่งผู้ผลิตไฟฟ้าเอกชนมีความพร้อมทั้งด้านทักษะและเทคโนโลยีอยู่แล้วด้วยครับ อีกทั้งมีทรัพยากรที่ดีในการผลิตไฟฟ้าก็คือพลังงานแสงอาทิตย์ ขณะที่ระบบสายส่งของประเทศไทยก็มีกำลังเพียงพอ ครอบคลุมแทบจะทุกพื้นที่ของประเทศ เมื่อใดก็ตามที่ภาครัฐเปิดสิทธิ์ให้ภาคเอกชนเชื่อมต่อระบบสายส่งได้ ผู้ผลิตไฟฟ้าเอกชนไม่จำเป็นต้องสร้างสายส่งเพิ่มเลยครับ สามารถเชื่อมต่อเข้ากับระบบสายส่งของภาครัฐได้เลย ส่วนด้านการจำหน่ายเรามีภาคการผลิตที่ต้องการซื้อไฟฟ้าพลังงานสะอาด มีประชาชนต้องการราคาไฟฟ้าที่เป็นธรรม ซึ่งการเปิดตลาดไฟฟ้าเสรีจะแก้ปัญหานี้ได้ครับ เพราะเมื่อมีการแข่งขันสูงขึ้น ผู้ผลิตไฟฟ้าที่อยู่ในตลาดก็จะต้องดำเนินธุรกิจเพื่อตอบรับกับความต้องการของผู้บริโภคทั้งด้านราคาและก็คุณภาพ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับในระยะสั้นหลังจากเปลี่ยนไปเป็นระบบไฟฟ้าเสรี ไทยยังมีความจำเป็นต้องพึ่งพาโรงไฟฟ้าจากก๊าซอยู่ดีครับเพื่อช่วยรักษาเสถียรภาพของระบบการผลิตไฟฟ้า และโรงไฟฟ้าก๊าซมีต้นทุนการก่อสร้างการบำรุงรักษาที่ผู้ใช้ไฟต้องรับผิดชอบร่วมกันทำให้ในช่วงแรก ราคาไฟฟ้าอาจจะไม่ได้ถูกกว่าระบบปัจจุบันมากนัก เพราะว่ามีต้นทุนนี้รวมอยู่ด้วย แต่ว่าถ้าในระยะยาวเมื่อเทคโนโลยีการกักเก็บพลังงานไฟฟ้าเข้ามามีบทบาทมากขึ้น ก็จะทำให้ค่าไฟในระบบตลาดไฟฟ้าเสรีนี้ถูกลงกว่าระบบปัจจุบันของเราครับ ส่วนในความเห็นของรัฐบาลคุณพงษ์สลัน อัศวชัยโสพล รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองให้สัมภาษณ์กับรายการ Key Message ของเรานะครับว่า ขณะนี้แผนงานด้านพลังงานไฟฟ้าของรัฐบาลมองอยู่ 2 ส่วนครับ ส่วนแรกเป็นการดูแลค่าไฟฟ้าที่ต้องทำให้สอดคล้องกับค่าครองชีพในปัจจุบัน ช่วงที่ผ่านมารัฐบาลยอมรับว่าเข้ามาแทรกแซงราคาไฟฟ้าครับให้อยู่ที่ 3.99 บาทต่อหน่วย ในทางเดียวกันรัฐบาลรู้ครับว่าการแทรกแซงราคาแบบนี้ไม่ยั่งยืนครับ ดังนั้นจึงได้ศึกษาเรื่องการปรับปรุงโครงสร้างพลังงานควบคู่กันไปก่อน ส่วนที่ 2 ก็คือการเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานสะอาด รัฐบาลตั้งเป้าจะผลิตไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดให้ได้ 50% ภายในปี 2040 โดยพิจารณาว่าเป็นเป้าหมายที่ไทยมีศักยภาพจะทำได้จริงๆ และการตั้งเป้าหมายเช่นนี้ช่วยให้ไทยมีแต้มต่อในการไปดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ เหนือกว่าประเทศอื่นในภูมิภาคที่ยังมีข้อจำกัดเรื่องพลังงานไฟฟ้า ส่วนแนวโน้มว่าจะได้เห็นการเปิดไฟฟ้าเสรีหรือไม่นั้น คุณพงษ์สรันให้ข้อมูลครับว่า เป็นหนึ่งในภารกิจที่รัฐบาลกำลังอยู่ในขั้นตอนการศึกษา เพื่อชั่งน้ำหนักถึงข้อดีและข้อเสีย แต่คาดว่าภายในปีนี้จะได้เห็นความคืบหน้า ทั้งในส่วนการปรับโครงสร้างราคาพลังงานให้กับทั้งภาคอุตสาหกรรมและภาคครัวเรือน รวมถึงแผนด้านการเปลี่ยนพลังงานสะอาดที่ชัดเจนมากขึ้นครับ ทุกท่านครับเพื่อก้าวให้ทันกระแสการเปลี่ยนแปลงด้านพลังงานของโลก ไทยเราจำเป็นต้องทบทวนแผนพลังงานไฟฟ้าของตัวเองใหม่ครับ โดยไม่ว่าจะเลือกเดินไปในทางไหน จะใช้ระบบเดิมที่เรียกว่า ESB ผูกขาดไฟฟ้าในการขาย หรือว่าจะเปิดตลาดไฟฟ้าเสรี โจทย์สำคัญที่ต้องคำนึงก็คือ ทุกภาคส่วนต้องได้ประโยชน์ร่วมกันครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการ Key Message มีการแลกเปลี่ยนความเห็นรวมถึงข้อมูลดีๆกับเราอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดฟีเจอร์ Super Thanks เป็นกำลังใจให้พวกเราและทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ